รีวิวรีโมทสั่งสตาร์ทนะครับ คันนี้ติดตั้งใน Revo นะครับ Toyota Revo สั่งสตาร์ทรถได้รีโมทได้ครับ นี่ครับ กดล็อกแช่ไว้ รถสตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทได้ก็สั่งดับได้นะครับ กดตัวเดิม กดล็อกแช่ไว้เหมือนเดิมครับ นะครับ สั่งดับนะครับ ระบบ PKE Auto Lock นะครับ เดินเข้าใกล้รถ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัติครับ ไฟจะกระพริบ 2 ครั้งนะครับ ถ้าเดินออกห่างจากรถ รถจะล็อกให้อัตโนมัติ ไฟจะกระพริบ 1 ครั้งนะครับ ของเดิมเป็นรูกุญแจนะครับรูกุญแจอยู่ตรงนี้ ตอนนี้คันนี้มันจะมีรู support พุชสตาร์ทอยู่ละ ก็จัดการสลับตำแหน่งกันนะครับ ก็เอา เบ้าตัวนี้มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ปิด แล้วก็ปุ่มพุชสตาร์ทก็ติดตั้งตรงนี้เลย สวยงามครับ ดูสวยงามเลยครับ การใช้งานนะครับ เหมือนระบบทั่วไปนะครับ ก็เหยียบเบรก กด1ครั้งสตาร์ทครับ ทุกอย่างก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ใช้งานได้ปกติ ระบบเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถ้าจะสั่งดับนะครับ ก็ เหยียบ1ครั้ง กดตัวเดิมครับ ดับ โอเค ถ้าสนใจสินค้าไงก็ทักมาที่ทางเพจร้านได้เลยนะครับ คันนี้ราคาเริ่มต้นพร้อมติดตั้งนะครับ 4,900 บาทเท่านั้นครับ ได้รีโมทสั่งสตาร์ทแบบนี้นะครับ 2 ตัว พร้อมปุ่มพุชสตาร์ทครับ ระบบ PKE Auto Lock นะครับ เป็นระบบกันขโมยด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ